สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณยายบัวลอย Family ค่ะ วันนี้นะคะเราเอาน้ำแพ็คนะคะ มาให้คุณยายบัวลอยนะคะ ที่วังทะลุนะคะ ตอนนี้เป็นเป็นเวลาพักของคุณยายบัวลอยนะคะ ตอนนี้ก็จะยืนกินนะคะ เป็นเวลาพักของพ่อควานด้วย แล้วก็เวลาพักของคุณยายบัวลอยค่ะ เราเอาน้ำนะคะ มาให้คุณยายบัวลอยที่วังทะลุค่ะ สนับสนุนนะคะจากท่านดรชยานันท์นะคะ นี่น้ำของคุณยายบัวลอยนะคะ เนื่องจากนะคะ คุณยายไม่ดื่มน้ำสระน้ำบึงนะคะ น้ำมูลนะคะ คุณยายต้องเอาน้ำนะคะ น้ำแพ็คนะคะ มาด้วยนะคะ เผื่อคุณยายหิวตอนกลางวันนะคะ คุณพ่อกำลังพักกินข้าวนะคะ
เที่ยง
พักเที่ยง
จะ
กินข้าว
คุณยายบัวลอยก็กินนะ
นี่เอาน้ำมาให้คุณยายนะคะ
จะกินวันละสองแพ็ค
กินวันละสองแพ็คนะคะ คุณยายกินไม่หมดก็เผื่อพ่อควานหลายๆท่านด้วย วันละสองแพ็คค่ะ เอาน้ำมาให้คุณยายนะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านดรชยานันท์นะคะ ที่สนับสนุนนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำดื่มให้คุณยายบัวลอยนะคะ สงสัยมีเชือกเดียวมั้งคะ เพราะไม่ดื่มน้ำ ไม่ดื่มน้ำสระนะคะ ไม่ดื่มน้ำบึงน้ำคลองนะคะ มีแค่คุณยายบัวลอยคนสวยคนเดียวนะคะ คนสะอาดนะคะ สาวไวทีนนะคะ กินน้ำอยู่นะคะ ช่วงพักเที่ยง พักเที่ยงนะคะ เอาน้ำให้คุณยายบัวลอย
กิน
วันละสองแพ็คนะคะ ถ้าถ้าน้ำไม่หมดนะคะ เราก็จะเอากลับบ้านนะคะถ้า
กลับบ้านไปกินพรุ่งนี้ต่อ
ถ้าพ่อควานท่านอื่นนะคะ ไม่ได้มาดื่มด้วย เราก็ถ้าเหลือก็จะเอากลับบ้าน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเอามาใหม่ค่ะ เพราะว่าเอาไว้นี่ก็กลัวนะคะ กลัว กลัวท่านที่ไม่ประสงค์ดีกับคุณยายเนาะ เอาอะไรมาใส่ เอาอะไรมา ใส่กลัวไม่ดีต่อสุขภาพคุณยายนะคะ เราก็เลยต้องเอากลับบ้านด้วยนะคะ ตอนสายๆนะคะ แล้วก็ลูกควานก็จะเอามาให้คุณยายบัวลอยกับพ่อควานนะคะ ให้พ่อควานแบกมาคงไม่ไหวนะคะ คุณยายหนัก พ่อควานก็หนักนะคะ แล้วก็เอามาให้ตอนช่วงพักเที่ยงนะคะ ให้คุณยายดื่มตอนเที่ยง ตอนนี้ช่วงพักเที่ยงนะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านดร ดรชยานันท์นะคะ ที่เมตตาคุณยายบัวลอยค่ะ นี่คุณยายบัวลอยดีใจนะคะ ร้อนด้วย ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมาก อันนี้เป็นช่วงพักกลางวันนะคะ ของพี่น้องช้างตกงานทุกเชือกนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปอุดหนุนนะคะ อุดหนุนผลไม้ออนไลน์ที่ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ จะไลฟ์ทุกวันนะคะ วันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่ เก้านาฬิกา สามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ คุณยายดื่มอีกไหมคะ ดื่มไหมคะคุณยาย คุณยายคนสวยนะคะ ไม่ดื่มน้ำสระน้ำบึงนะคะ น้ำมูล น้ำมูลก็แค่ลงอาบตัวเฉยๆ แต่ไม่ดื่มเด็ดขาดค่ะ ไม่กินน้ำประปา กินน้ำประปานะคะ กินน้ำประปาอยู่บ้านอย่างเดียว นั่นเราก็เลยนะคะ เอาน้ำมาให้คุณยายสองแพ็ค วันละสองแพ็คค่ะ คุณยายคนสวย <laughs> ดีใจนะคะ ได้ดื่มน้ำ ดื่มน้ำนะคะ <laughs> ขอบคุณท่านดรชยานันท์ แล้วก็แม่ แม่แม่นะคะ ที่มอบความสุขให้คุณยายบัวลอยและครอบครัวคุณยายบัวลอยนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลย ที่วังทะลุร้อนมากค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้คุณยายพอแล้ว อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะพ่นใส่ตัวนะคะ ร้อน ร้อนนะคะ
สวัสดีขอบคุณดรชัยอนันต์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบคุณดรชัยอนันต์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เมตตาคุณยายบัวลอยนะครับกินน้ำครับน้ำประปาครับ
นะคะ ขอบคุณท่านดรชญานันท์นะคะ แล้วก็แม่ๆนะคะ ที่เมตตาคุณยายบัวลอยนะคะ น้ำแพ็คนะคะ เป็นประโยชน์ต่อพ่อควานแล้วก็
ที่ที่
น้องช้างหลายๆท่านหลายๆเชือกนะคะ ที่วังทะลุนะคะ แบ่งกันดื่มนะคะ วันนี้นะคะ คุณยายบัวลอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ คุณยายขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ
เดี๋ยว
นี่พักผ่อนก่อนนะคะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องคุณยายบัวลอย Family ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอคุณยายบัวลอยได้ที่ช่องสามสาวดาวซิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ